รามุส ฮอยลุนด์ ดาวยิงเลือดโคหนุ่มได้เบอร์เสื้อใหม่ในการค้าแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันรามุส ฮอยลุนด์ กองหน้าทีมชาติเดนมาร์ก จะเปลี่ยนเบอร์เสื้อจากเบอร์ 11 เป็นเบอร์ 9 ในการลงล่าตาข่ายให้กับปีศาจแดงในฤดูกาล 2024-2025 สำหรับหมายเลขเบอร์ 9 ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้เป็นของ อองโตนี่ มาซิยาน ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส ก่อนจะว่างลงหลังจากที่มาซิยานย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยืนยันแล้วว่าฮอยลุนด์จะเปลี่ยนมาใช้เบอร์ 9 แทนที่มาซิยานแน่นอนแล้ว นั่นทำให้โจชัว เกิร์เซ่กองหน้าคนใหม่ของเนเธอร์แลนด์อาจจะได้เบอร์ 11 ของฮอยลุนด์มาครอบครอง ขณะที่เลนี่ โรโยกองหลังคนใหม่ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะได้ใส่เสื้อเบอร์ 15 ในการค้าแข้งในถิ่นปีศาจแดง